หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เอ่อเป็นญาติกับพ่อแม่เนี่ยเป็นเป็นเหมือนเป็นน้องของพ่อแม่ของพี่เขตที่รับบทโดยพี่ฟิล์ม
อือฮึ
เราก็กลับมาช่วยดูกิจการโรงเลื่อยศักดิ์สุวรรณ
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุผลที่พระเอกเขาเกลียดกับนางเอกเนี่ยคืออะไรแต่ตอนแรกเราเรารู้ว่าเป็นคู่หมั้น
อือฮึ
แต่ว่าด้วยที่เขาดูแลคู่หมั้นเขาไม่ดีเราก็แอบชอบนางเอก
อือฮึ
ก็เรื่องนี้ character ก็เหมือนเป็นตัว support นางเอก
อืม
คอยคอยดูแลคอยคอยแก้ไขสถานการณ์
อืม เป็นคนดี
เป็นคนดีคอยเตือนสติพี่ฟิล์ม
อือฮึ
ตอนหลังเราก็มาหลงรักกับพลอยใสซึ่งเป็นคู่หมั้นของพี่ฟิล์มเขาแค่นี้เอง
อืม อือฮึ อะฮะ เห็นว่าได้ร่วมงานกับน้องแนนครั้งแรกด้วย
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างคะ มีสอนงานน้องหรือว่าอะไรบ้าง?
ก็ แนนก็น่ารักดีครับเป็นเด็กที่
อืม
อืม
มีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆจากวันแรกจาก
อืม
อืม
หินเป็นต้นไม้แล้วต้นไม้ก็เริ่มมาเป็นเป็นลมแล้วเป็นลม
<laughs>
เออ
ตอนนี้มีชีวิตชีวาขึ้นแล้ว
อ่า
ครับไม่ผมชอบแกล้งน้องแซวตลอด
เออ
มันจะมีซีนหนึ่งที่แบบว่าต้องต้องต้อง love scene กันต้องจูบกันอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาจูบไปแล้ว
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเล่นเล่นแล้วมันไม่ถูกเขาก็เลยชักหน้าออกมา
อ๋อ เอาใหม่
แล้วเขาก็จูบผมอีกทีในในใน cut เดียวนะ
อืม
ซึ่งที่จริงมันควรจะ cut ก่อนแล้วก็เริ่มใหม่ถูกไหม
อ่า
ผมก็บอกว่าแนนตกลงพี่หรือเองวะที่เสียเปรียบ <laughs> แต่ที่จริงนั่นแหละครับผมก็พยายาม save น้องเต็มที่แต่ว่า
อ่า
ก็แม่ก็มีความสุขกันทั่วพระนครไป
ก็กำไรชีวิตเราไป
มีกระเออ
ครับผม
แล้วเราได้สอน acting น้องไปเยอะไหมคะ
เออก็ก็ก็มีสอนบ้างครับแต่ว่าก็มีไม่ไม่เชิงว่าสอนอะคือแนะนำมากกว่าว่าแบบเอ๊ะแต่ก่อนเราก็เป็นนะเราก็ประหม่าถ้าเรื่องแรกเราก็ประหม่าเหมือนกันในเรื่องจำบทไม่ได้บางทีมุมกล้องอะไรมันอยู่ในหัวมากมายเหลือเกินอ่ะบางทีแล้วอย่างซีนร้องไห้หรือซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยยิ่งเราแบบจะพยายามจะพยายามมันก็มันก็ไม่ออกเนอะยิ่งเค้นมันต้องที่จริงมันต้อง
อือฮึ อา อืม
relax
อืม
มีคนเห็นว่า take care น้องเป็นพิเศษเลยในกองยังไง
เออ
แกล้งหรือเปล่าครับแกล้งหรือเปล่า
คะ
หยอกล้อน้องตลอดเวลา
คนชอบมาบอกว่าผมชอบแนน
เออหยอกล้อตลอด
เออจริงไหม
ผมว่า
เวลา
จริงไหม
แนนชอบผมหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่แนนไม่หรอกครับ
อายังไงคะ ยังไงคะ
ไม่หรอกครับ
อืม
เออสเป
น้องเขาก็น่ารัก
น่ารักดีครับ
แล้วเราก็หยอกล้อเขาบ่อย
ใช่ก็
มันมีลุ้นไหมคะ?
เห็นเป็นน้องสาวผมก็เจอคุณแม่ไม่มีลุ้นหรอกครับ
อืม
อืมสเปคไหมสเปคไหม
สเปคไหมก็ก็เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักดีแต่ถามสเปคไหมก็ไม่ใช่สเปคทีเดียวไม่ค่อยขาวเท่าไหร่
อืม โอ้โฮ
อ่ะ
มันรักไม่ได้ดิครับ
จีบไหม
ไม่จีบ
เออ
เออ
ไม่จีบมีไลน์ไม่เคยทักกันเลย
อ่าฮะ
เออ
เจอแต่ตามที่เที่ยว
อ่าฮะ
มีข่าวนี้กลัวสาวนอกวงการจะน้อยใจไหมคะ
อ้าว
ไม่น้อยใจหรอกครับเพราะผมคุยกับเขาทุกวันผมไม่ได้คุยกับแนนเลย
เออแล้วแฟนพี่มีแบบมานั่งเฝ้าในกองดูพี่ถ่ายละครบ้างไหม
เอออ่ะ
ไม่ครับไม่มีแฟนนะครับ <laughs> เขาเขาทำงานเขาทำงาน
อ๋อมีแค่คนคุย อ๋อ
ผมก็อีกฝั่งหนึ่งใช่
เมื่อไหร่จะมีโอกาสเปิดตัวคะ
อืม
คงอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าหลายๆครั้งเปิดมาแล้วมันเฟล แล้วครั้งนี้เขาก็แบบคือ พอเราคบกับคนนอกวงการอ่ะเขาก็เห็นข่าวเราเยอะ
อืม
พอพอข่าวเราเยอะแบบบางทีมันมีทั้งมันมีทั้งแง่บวกแง่ลบอะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่าถ้าเขาออกไปเนี่ยบางทีแบบ
อ่าฮะ
เฮ้ยถ้าเขาโดนแอบถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยเขาจะออกมาสวยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออขาวเหมือนเดิมไหมคะหมวยเหมือนเดิมไหม
อ่า
อ่าไม่หรอกครับก็เปลี่ยนก็ไม่ได้มีสเปคที่ตายตัวตอนนี้พอมันผ่านระยะเวลาปั๊บก็ขอให้เข้าใจกันอยู่แล้วมีความสุขเลย
อืม อ่า แต่เรียกว่าแต่เรียกว่าคบกันแล้วล่ะเนาะ
ก็ก็สนิทที่สุดแหละ
อืม
กับคนนี้นี่คุยมานานแค่ไหนแล้ว
ปีหนึ่งได้แล้วครับ
ปีหนึ่งเขาไม่น้อยใจเหรอที่ยังไม่เรียกว่าแฟน
อืม
ไม่ไม่นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนเขาเป็นเขา เขาอยากจะอยู่ในจุดอย่างนั้นมากกว่านะตอนนี้
อ่าเมื่อเมื่องานคราวก่อนที่เจอยังบอกโสดอยู่เลย
อืม
ก็ผมก็พยายามจะค่อยๆพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่ได้อยากที่จริงผมเป็นคนผมบอกเขาแล้วผมเป็นคนไม่ได้ปิดอะผมอยากจะแบบ อ่าพูดตรงๆก็เป็นคนแบบเปิดอยากจะประกาศให้คนทั้งโลกรู้ว่าความรักผมเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าแบบบางทีแบบเราก็ต้องเข้าใจอีกคนนึงก็ด้วยว่าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกับคนนี้นี่เราหึงหนักไหมคะ
ไม่นะครับไม่ครับโตแล้วครับหมายถึงแบบมันมันอาจจะไม่มีเวลาฟุ้งซ่านด้วยทำงานเจ็ดวันอะไรเงี้ย
อืม
คุยกันแล้วใช่ไหมคะว่าพูดว่าโสดได้
อะไรนะครับ
คุยกันแล้วใช่ไหมว่าเราพูดโสดได้
โอ้ก็พูดซะขนาดนี้
เขากังวลไหมคะว่าจะเป็นข่าว
มัน มันไม่ไม่กังวลหรอกครับผมก็ดูชัดเจนปากผมบอกว่าโสดแต่ว่าหน้าไม่โสดเลยครับ
เอ่อกลัวคนจะไปสืบไหมว่าจะเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออกังวลไหมคะว่าเออ
สืบไม่เจอหรอกครับ
เอ่อ
เพราะว่าผม
ทำไมคะมัน
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรถึงไม่เจอ
ลึกลับมากหรือว่า มันลับ
มันไม่ได้ลึกลับหรอกครับ
หรือว่ามีตัวตนไหมคนนี้
ผม
มีนะ
ผมมโนขึ้นมาเองครับ
เออ
เออ
เออเออ
ก็ใช้ชีวิตปกติครับอยู่ที่ผู้จะเจอหรือเปล่าถ้าเจอผมก็ไม่
อืม
อืม
ได้ปิดครับ
อืมถ้าเจอปาปารัสซี่เดินกับสาวคือคนนี้เลยใช่ไหมคะ
ปั้นจันคะ
ก็ถ้ามันหน้าเดิมอะครับ
เออแสดงว่ามีหลายคน
หรือว่าเขาไปทับหน้ามาใหม่
เร็วเหรอ
แรงแรง
อ๋อแรง
เขาเปลี่ยนหน้าไหมคะเขาเปลี่ยนหน้าไหม
เขาไปทับหน้ามาใหม่หรือ
เขาเปลี่ยนหน้าได้ บางทีเขาก็ใส่วิก บางทีหน้าเขาก็ปลูกมาอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปั้นจันคะถามถึงสัญญานิดนึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็สำหรับสัญญาตอนนี้ก็อ้าวเรื่องหมดเครียดแล้วตอนนี้ <laughs> เปลี่ยนเร็วเหลือเกินก็จะหมดแล้วเดือนนี้นะครับ
อืม
จะหมดแล้วก็
แล้วทางช่องมีแบบว่าตัดตอนเราไหมว่าเออต่อนะอะไรเงี้ย
เราเราเราคุยกับทางผู้ใหญ่แล้วแล้วเราบอกว่าเออเราก็เราอยากจะเหมือนแบบไปไป ไป ไปไปเดินด้วยตัวเองบ้างอะไรเงี้ยที่จริงเราก็แคร์ความรู้สึกของทางทางผู้ใหญ่ทางช่อง
อืม อืม
อ่าฮะ
เพราะว่าเราก็เกิดมาจากที่นี่
อืม
ผมก็เอ่อคิดอยู่ตลอดเวลาแหละว่าที่ผมมีทุกวันนี้ก็ด้วยบริษัทนี้
อืม
อืม
ที่ที่ อาร์ เอส เอ่อให้โอกาสผมเฮียให้โอกาสผมแต่แต่ณวันนี้ผมผมอยู่ อาร์ เอส มาทั้งหมดแปดปี
อืม
ถ้าผมเซ็นต่ออีกสี่ปีห้าปี ผมก็มีลูกอยู่ที่นี่แล้วล่ะ
อา
ผมก็เลยแบบเอ้ยผมอยากจะออกไปทำงานข้างนอกบ้างแล้วก็เจอเจอคนใหม่ๆบ้างแล้วก็มันเหมือนการการ
อืม อือหือ
upskill อ่ะแล้วก็การการเจอโลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางกับทางบริษัทก็ยังทำงานให้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิธีกรอะไรเงี้ยเรายังเรา
กับ
แสดงว่าได้มี
กับละครอะไรเงี้ยยังเล่นได้เหมือนเดิมไหมคะ
กับทางละครเราต้องดูอีกเหมือนกันว่าเราออกไปแล้วเราเราเราจะไปอยู่ที่ไหนหรือเปล่าถ้าเราไปอยู่ในมีสังกัดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมาเล่นละครให้ยากหน่อย
อืม
ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ของอีกฝั่งหนึ่ง
ตอนนี้อันนี้นี่คือเรา plan เป็นนักนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อตอนนี้กำลังคุยกับอยู่หลายเอ่อกำลังตอนนี้กำลังจะเซ็นอีกที่หนึ่งแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันอีกทีแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็มีพอเราก็มีผู้จัดการที่คอยคอยดูแลเรื่องพวกนี้ให้เราแล้วอะไร
อืม
อืมมีข่าวว่าเราจะไปเซ็นกับช่อง
เงี้ย
สาม จริงไหมคะ?
เอ่อน่าน่าก็มีก็ก็ที่คุยไว้ก็มีเหมือนกันครับ
เอาไว้ให้ชัวร์ก่อน
อืม
เอาไว้ให้ชัวร์ก่อนดีกว่า
อืม ทางฝั่งนู้นว่าไงบ้างคะ ได้ ได้ตกลงเรื่องรายละเอียด อะไรอย่างงี้แล้วหรือยัง ของช่องสาม
เอ่ออันนี้อันนี้ก็คือที่จริงได้เจอผู้ใหญ่แล้วคือตอนนี้ก็ได้ร่วมงานกับทางทางช่องด้วยทางช่องสามด้วยนะครับ
อืม อืม
เอ่อแต่ว่าก็อยู่ที่ตอนนี้ให้ผู้จัดการเป็นคนคุย
อืม
มากกว่าใช่
คือถ้าเซ็นที่นู่นนี่จะเซ็นกี่ปีครับ
เรา
อันนี้ยังไม่ได้ดูเรื่องเรื่องสัญญาเลยเพราะว่าเราเราคุยกันไว้เพราะว่าสุดท้ายแล้วการที่เราจะเซ็นเนี่ยเราก็ต้องหมดจากทางที่นี่ก่อน
กลัวว่าจะมีปัญหากันกับทาง
อืม
อาร์ เอส กับทางช่อง สาม ไหม
ไม่หรอกครับเพราะเราอธิบายกับผู้ใหญ่ทางนี้แล้วแล้วก็เราก็เราก็เราก็โตแล้วเนาะเราไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอยู่ในช่วงที่แบบ โอ้โหอะไรแล้วเรามาฉีกสัญญาหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่เราก็รอตามตามระบบตามตามตามกฎตามเกณฑ์อยู่แล้ว
จากกันด้วยดี
จากกันด้วยดีครับแล้วเราเขาก็ยังมีงานให้ผมอยู่ทางทาง
อืม
อาร์ เอส
โอเค
ขอบคุณครับ
insert หน่อยนะคะ
ขอสกู๊ป
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่